มีเรื่องเล่าขานกันมาว่าที่วัดไผ่ล้อมแห่งนี้มีกุมารทองสมบัติ ซึ่งเป็นกุมารทองที่อยู่คู่บุญบารมีกับหลวงพ่อพูนมานานตั้งแต่สมัยที่ท่านเดินทางไปเป็นพระคู่สวดที่จังหวัดสุพรรณบุรี จนกระทั่งท่านมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งปัจจุบันกุมารทองสมบัติก็มีอายุได้ หกสิบห้า ปีแล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะปัดอยู่ด้านในวิหารของวัดไผ่ล้อมแล้วนะคะ ซึ่งผู้ที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับกุมารสมบัตินะคะ ก็คือพี่มานนั่นเองนะคะพี่มานเป็นผู้ให้ข้อมูลด้านวัตถุมงคลในวัดไผ่ล้อมแห่งนี้ สวัสดีค่ะพี่มานค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่มานค่ะคือถ้าพูดถึงกุมารสมบัติคือเป็นที่รู้จักกันมากแล้วก็เรื่องลือเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อภินิหารมากมายพี่มานค่ะแต่ว่าที่เราเข้ามาอยู่ในวิหารตรงนี้ค่ะพี่มานจะพามาดูตรงไหนก่อน
ก็ต้องบอกว่าพอมาถึงวิหารหลังนี้นะครับ วิหารหลังนี้เรียกว่าวิหารพระพุทธเมตตา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่ามีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ก่อนเลยคือเข้ามาถึงเราต้องไหว้พระพุทธก่อนพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นั่นคือที่หน้าตรงนี้นั่นคือพระพุทธเมตตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประทานพร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีขนาดหน้าตักห้าเมตร
ค่ะ
สูงเจ็ดเมตรหลังจากนั้นนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เรากราบขอพรพระพุทธเมตตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมากราบสังขารหลวงพ่อพูนอีกหนึ่งสิ่งต้องบอกว่าเรื่องโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งที่ตอนนี้คนแบบสนใจเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าคนจะต้องมากราบขอพรกับกุมารสมบัติ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกุมารคู่บุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูน
ทีนี้เดี๋ยวเราต้องเดินไปกราบสรีระสังขารของหลวงปู่ก่อนเนอะใช่ไหมคะพี่มา
ใช่ครับและเดี๋ยวเราไปดูตำหนักกุมารทองสมบัติกัน
ค่ะ
ไปดูเนสเซอรี่ที่เขาเรียกว่าเนสเซอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เนสเซอรี่กุมารทองเป็นยังไง
ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงที่เป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่พูนนะคะหรือว่าหลวงพ่อพูนที่เป็นที่รู้จักกันของคนในจังหวัดนครปฐมเองหรือว่าคนหลายๆคนที่นับถือพระเกจิอาจารย์ที่ถือว่าโอ้เป็นสุดยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทยเลยนะคะ
ครับ ตรงนี้คือสังขารจริงๆของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนซึ่งหลวงพ่อพูนเนี่ยท่านได้มรณภาพละสังขาร
ค่ะ ค่ะ
วันวิสาขบูชา
ค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ เพราะว่าหลวงพ่อพูนนั้นได้ถือว่าท่านได้ละสังขารวันเดียวกับพระพุทธเจ้านั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ ทุกคนเนี่ยศรัทธามากแล้วก็กราบไหว้ขอพรกับสังขารหลวงปู่แล้วก็สังขารท่านที่สำคัญก็คือไม่เน่าไม่เปื่อย
ค่ะก็คือประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะที่มาที่หลวง
ก็ถ้าตีแล้วก็ประมาณสิบห้าปี
สิบห้าปีที่หลวงปู่มรณภาพไปร่างของท่านก็ยังคงเหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับแล้วก็ที่วันนี้เราจะพูดถึงกันเนี่ยเราจะพูดถึงกันที่เกี่ยวกับว่ากุมารทองสมบัติ
ค่ะ
หรือว่ากุมารสมบัติเนี่ยว่ามีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ยังไง
ซึ่งตอนนี้องค์ปัจจุบันก็ยังอยู่ไหมคะ
ใช่ครับก็ยังอยู่เป็นประธานอยู่ตรงตำหนักกุมารสมบัติเนี่ยแหละครับ
อ่าเดี๋ยวให้มาพาไปดูคุณผู้ชมเพราะว่าอยากเห็นเหลือเกินค่ะว่าเนอร์เซอรี่เนี่ยแสดงว่าต้องไม่ได้มีองค์เดียวเท่านั้นมีเยอะขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะกราบหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมพี่มาจะพาบัตรมาถึงกุมารสมบัติให้ได้ดูเนอร์เซอรี่คุณผู้ชมต้องบอกว่าแค่เดินมาถึงนี่ก็รู้เลยว่าเนอร์เซอรี่นี้ค่อนข้างใหญ่เลยเดียวพี่มาค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่านี่คือที่เรียกว่าเนสเซอรี่กุมารสมบัตินะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ด้านหลังบริเวณนี้นะครับองค์ที่ต้องบอกว่าตรงเนี้ยหลายรอบเลยองค์ที่คือกุมารทองสมบัตินะครับก็คือองค์ตรงกลาง
อ๋อตรงนี้ องค์นี้ใช่ไหมคะที่มีตัวอันนี้เล็ก
ใช่ องค์ขนาดเก้านิ้วนะครับ
อ๋อ
ใช่นี่คือองค์จริงองค์ดั้งเดิมองค์ที่อยู่กับหลวงปู่มา
ค่ะ อยู่ในกุฏิเลยของหลวงปู่คือองค์นี้อ๋อ
ใช่ ใช่นอกนั้นก็เป็นที่คนเขาเอามาไว้
ค่ะ
อ่าเอามาไว้ด้วยด้วยหลายๆกรณีอย่างเช่นเอามาไว้เป็นเพื่อนหรือว่าขอพรและสำเร็จจะซื้อมาถวายเป็นบริวารให้กุมารสมบัติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นบางอย่างที่บางทีเขาเอาไปเลี้ยงแล้วเขารู้สึกไม่ดี เขาก็เอามาฝากไว้เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ที่ไหน
อ๋อ ค่ะ
พอวางมาคนหนึ่งสองคนก็เริ่มเยอะเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นของที่คนมาแก้บน ตอนนี้ก็ถ้าสมมุติว่าใครจะทำบุญหรือว่าแก้บนเวลาขอพรสำเร็จแล้วเนี่ยทางทางเราเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าเออเป็นจักรยาน
ค่ะ
แนะนำให้ทำบุญเป็นจักรยานด้วยด้วยความที่หลวงพ่อน้ำฝนเนี่ยเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเนี่ยท่านมี นโยบายหรือว่าโครงการ
ค่ะ
มอบจักรยานให้กับเด็กในถิ่นทุรกันดาร
อ๋อ
ว่าสมมุติคนมาทำบุญเนี่ยแก้บนกุมารสมบัติเนี่ยก็จะบอกว่าเอ้ยขอให้เป็นจักรยานนะนอกจากจะได้แก้บนให้กับกุมารสมบัติแล้วเนี่ย
ค่ะ
จักรยานนี้ยังได้นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยอีกนั่นคือเป็นการต่อยอดบุญ
ค่ะ
หรือถือว่าเป็นกุศโลบายให้กับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญเนี่ยได้นำไปได้เกิดประโยชน์จริงๆไม่ได้แบบเอ้ยเอามาซะแบบเป็นของเล่นก็อาจจะทิ้งใช่ไหมแต่ถ้าเป็นจักรยานเนี่ยเอาไปให้เด็กในถิ่นทุรกันดารได้ใช้ขับขี่ได้อีก
ค่ะ อืม
ถือว่าเป็นประโยชน์สองต่อเลย
ค่ะพี่ไม้คือดูแล้วเนี่ยเยอะมากที่นี่สำหรับกุมารแต่องค์ดั้งเดิมองค์ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยคือกุมารสมบัติทีนี้นะคนที่มาขอพรส่วนใหญ่เนี่ยจะขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องที่คนขอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าอยู่คู่กับคนไทยอยู่แล้ว
มันครอบจักรวาลเนาะ
นั่นก็คือเรื่องโชคลาภ
อ๋อ อ
นั่นคือเรื่องสำคัญที่ที่ที่มาขออยู่แล้วนั่นคือโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ก็จะมาขอโชคลาภกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกุมารสมบัติเนี่ยขอได้ทุกเรื่องเลย
คือครอบจักรวาลได้หมดเลยใครมีปัญหาอะไร
ใช่ขอการงานก็ได้ขอเรื่องการทำมาหากิน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือโชคลาภนั่นเองที่คนชอบขอกันมากเลย
ค่ะ อืมอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สมัยที่หลวงปู่อยู่เคยมีร่ำลือเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆโดยปกติแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยก็คือคนมาขออะได้อยู่เรื่อยๆทั้งนอกจากจะเป็นเรื่องโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บางคนก็แบบอย่างเช่นขายที่ได้ล่าสุดมีคนขายที่ได้
จ้ะ
แล้วก็ทำบุญถวายทองกุมารหนึ่งบาท
อยู่แถวนี้ไหมคะพี่มา
เออก็ก็จริงๆแขวนไว้แต่ว่าด้วยความที่อันตรายก็เลยหลวงพ่อได้เก็บไปแล้ว
อ๋อเอามาถวายด้วยที่นี่
แต่ว่า ใช่เอามาถวายเลยหนึ่งบาท
ค่ะ
เป็นทองคำแท้ๆเลยก็แบบมาถวายทองคำมีจะมาถวายของเล่น
อืม อืม ค่ะ
ถวายน้ำถวายนมถวายของของกินแล้วก็ถวายอย่างที่บอกเป็นจักรยาน
อืม
นี่สิ่งที่แนะนำก็คือจริงๆต้องบอกว่าขอสำเร็จทุกอย่างแล้วก็มีคนมาแก้
อืม
หลากหลายมาก
ค่ะ
จริงๆไม่ได้แต่โชคลาภอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าเราบางทีคนอาจจะเข้าใจว่าต้องมาขอพรกุมารสมบัตินั้นจะต้องเป็นโชคลาภอย่างเดียวแต่จริงๆอยากให้เน้นเรื่องหน้าที่การงาน
ค่ะ ค่ะ เออ
ไม่อยากให้คนหลงงมงายมากจนเกินไปครับผม
เออ เราเห็นว่ากุมารสมบัติคนก็เรียกกุมารสมบัติแต่พี่ม้าบอกว่าก็มีคนเอากุมารที่อื่นๆมา
ใช่
รวมๆอยู่ที่นี่ทีนี้ มันจะไม่กลายเป็นว่ามีหลายชื่อเหรอพี่ม้าหรือว่ามันจริงๆก็มี
ก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ยคือต้องเรียกว่าองค์ประธานตรงนี้คือกุมารสมบัติ
ตัวแทนคือองค์เดียว ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างที่บอกเวลาเรามาขอพรเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีกุมารเนี่ยมีจิตเยอะแยะเลย
จ้ะ
บางทีอาจจะเขาบอกว่าอาจจะถูกชะตากับแต่ละองค์ก็เลยเขาก็เลยไปช่วยแต่ละคนแต่ละคน
ค่ะ
ไปช่วยก็เลยสำเร็จผลแต่จริงๆแล้วจุดหลักที่เขามาขอพรเนี่ยเขามาขอเนี่ยก็คือเขามาขอกับองค์ประธานสำคัญ
อืม ค่ะ
นั่นคือกุมารสมบัตินั่นเอง
อืมอย่างองค์ประธานเนี่ยจริงๆแล้วคนก็บอกว่าเอ๊ะกุมารสมบัติทำไมต้องเรียกว่ากุมารคือเขาก็มีการแบ่งประเภทด้วยใช่ไหมพี่มาคะ
อ่าก็ต้องบอกว่ากุมารเนี่ยในในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าชาวพุทธเนี่ยต้องบอกว่าเรากุมารเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นกุมารเทพ
ค่ะ
กุมารพราย ก็จะแบ่งกันมีทั้งกุมารเทพมีทั้งกุมารพรายแต่ว่าที่ทางวัดเนี่ยทางที่กุมารสมบัติเนี่ยต้องบอกว่ากุมารสมบัติคือกุมารเทพ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืมพอเป็นกุมารเทพแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า มีกรรมวิธีการทำคือมีการสร้างนอกจากกุมารสมบัติที่เป็นตัวดั้งเดิมแล้วก็มีรุ่นอื่นๆตามมาอีกใช่ไหมพี่มา
พอพอรุ่นที่เราสร้างเพื่อให้คนนำไปบูชาต่อเนี่ย
ค่ะ
หลวงพ่อพูลท่านก็ได้สร้างเป็นด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เรียกว่ามวลสารเรียกว่าดินเจ็ดป่าช้า
ค่ะ
กรรมวิธีสำคัญก็คือจะต้องเป็นดินเจ็ดป่าช้า
อืม
หลังเที่ยงคืนวันลอยกระทงเท่านั้นในการที่จะนำมาปลุกเสกแล้วพอหลังจากนำมาเสร็จเนี่ยดินเจ็ดป่าช้าหลังเที่ยงคืนวันลอยกระทงเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วเขาจะต้องมีพิธีการพลีดินพลีดินเสร็จเรียบร้อยจะต้องมาปลุกเสก
อืม
เรียกอาการท่าสามสิบสองตามตำรับตำราโบราณนี่มันเป็นพิธีกรรมที่ต้องเรียกว่าเป็นพิธีมงคลและพิธีศักดิ์สิทธิ์ในการประกอบในการปลุกเสกให้เป็นกุมารเทพขึ้นมาองค์หนึ่ง
ค่ะ อืม กว่าจะได้มาเป็นแบบนี้คือเป็นมวลสารที่รวมแล้วคือเป็นมวลสารมงคลแล้วนะถ้าเราจะมองในอีกรูปแบบหนึ่งในการที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทีนี้พี่มาค่ะคนมักจะเชื่อว่ากุมารเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจจะต้องมาขอเรื่องโชคลาภจะต้องมาแก้บนเรื่องโชคลาภอยากจะฝากเรื่องนี้ยังไงให้กับคนไทยที่ชมข่าวนี้อยู่
ใช่ ก็ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับก็มันถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อพูนเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนเนี่ยและหลวงพ่อน้ำฝนเนี่ยทายาทศิษย์เอกเนี่ยคือเจ้าวาดรูปปัจจุบันเนี่ยสอนมาเรื่อยๆเนี่ยสอนมาตลอดเนี่ยเรื่องวัตถุมงคลท่านบอกเลยว่าวัตถุมงคลสร้างขึ้นไว้เป็นที่ระลึก
ค่ะ ค่ะ
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจมิได้ให้คนหลงงมงายอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของตัวท่านเอง
พี่มาค่ะอย่างญาติโยมที่อยากจะแวะมาทำบุญที่วัดไผ่ล้อมแห่งนี้อยากให้ฝากนิดนึงว่าจะเดินทางมาได้ยังไงแล้วก็มากราบไหว้อะไรบ้างที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าวัดไผ่ล้อมอยู่ในตัวเมืองของนครปฐมเลยอยู่ในอำเภอเมืองเลยนะครับก็
ค่ะ
ติดกับองค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็ถ้ามาที่วัดไผ่ล้อมเนี่ยก็เราจะต้องมาที่วิหารหลังนี้ซึ่งเรียกว่าวิหารพระพุทธเมตตา
ค่ะ
ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนวิหารนี้ให้กราบไหว้ขอพรมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นั่นคือพระพุทธเมตตาประทานพร นะครับแล้วก็สังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูน
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยครับเนสซี่กุมารนั่นคือกุมารสมบัตินั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้กราบไหว้ขอพรอีกหลายอย่างนะครับมาดูว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้าง
อืม
มากราบไหว้ขอพรมาสงบจิตสงบใจทำจิตทำใจให้เป็นสมาธิรับพลังรับพลังบุญกลับไปแล้วก็เพิ่มเพิ่มแรงและกำลังใจให้เรากลับไปมีพลังในการทำงานต่อไป
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่มานะคะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะนี่คือสิ่งที่วันนี้เราจะนำมาไหว้กุมารสมบัตินะคะก็จะมีน้ำแดงแล้วก็มีขนมค่ะ ซึ่งพี่ก็บอกว่าให้แกะทุกอย่างให้พร้อมแล้วก็ ไหว้ขอพรได้ตาม สิ่งที่เราปรารถนาแล้วกัน ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า